สาวไทโส้ กุสุมา แดนดอกกระเจียวบาน ยอดอาหารไข่มดแดง เขียวงามผักหวานจักกะจันแมงแค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันตุกอีสานไทโส้เนาะวันนี้จันตุกอีสานไทโส้มีเมนูลาบหมูพี่น้องนี่
แก้มแดงเป็นหลานสาวพระอรัญ กุสุมานรวยวัฒน
สามชั้นต้มแล้วก็ไส้เนาะไส้ต้ม ไส้เนื้อก็กำลังรวนอยู่ครับผมเดี๋ยวมากิน ลาบหมูวัตถุดิบเครื่องเคียงเนาะ มีกระเทียมหอมแดงพริกสดเนาะมะนาวนะครับผมแล้วก็มีผัก แอมนะครับผมมีผักแอม นะครับ จันตุกขออนุญาตรวนก่อนนะครับผมให้เนื้อหมูของเราสุกก่อน แล้วก็ค่อยมาปรุงรสกันอีกทีหนึ่งเนาะ อืม จะมาปรุงรส นะครับ จะมาติดตามดูด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจันตุกขออนุญาต ซอยเนาะไส้เนาะ ไส้อ่อนนะครับผมใส่ ถึงอร่อยนะครับผม
ไส้เราต้มแบบว่ามันนี่เนาะ
ต้มใช่ต้มให้มันเปื่อยเลยนะครับ
ต้มเปื่อยเนาะพี่น้องกันบ่เปื่อยมันก็สิบ่
ถ้าบ่เปื่อยมันจะเหนียวมันจะเหนียวมันจะไม่
แม่น
อร่อยเนาะมันจะกินยากนะครับผมถ้าเราต้มไปเปื่อยเลยแล้วทีนี้จะ มันจะเข้ากันมากเลยนะครับ ลาบเนาะต้องไส้ หนังเยอะๆอย่างนี้นะครับผมถ้ามีหนังเยอะก็ใส่เยอะ
อันนี้เราไม่มีหนังเราก็ซื้อสามชั้นเอาใส่
สามชั้นใส่ได้ครับผม
เนาะ
สามชั้นใส่ หนังไส้ตับอย่างนี้นะครับผมลาบหมูมันถึงจะ อร่อยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อนครับผม เดี๋ยวจะไปทำการปรุงกันครับผม พริกลงไปนะ ผมรสจัดสักหน่อย แค่นี้ครับ ตามมาด้วยข้าวคั่วคั่วเองเนาะ ข้าวคั่วคั่วเอง นะครับ ข้าวคั่ว ตามมาด้วย ชู ใส่หน่อยเซฟหน่อยใส่หลายเซฟหลายแล้วแต่คนชอบเนาะ การทำกับข้าวไม่มีสูตรตายตัวนะครับผม ใส่มะนาว ปึ๊บ ลาบหมูต้องเปรี้ยวนะครับผม ถึงจะเข้าสูตร อืมน้ำเยอะดี
น้ำเยอะนะ
อืม
ของเรา
ครับผม หมูประมาณนี้ต้องใส่มะนาวสองลูก นะครับ แล้วก็ หอมผักชี ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง แล้วก็พริก นะครับ
เอาแม่ไปเลี้ยง
โอ้ยโอ้ยไว้ไหนเรียนเงี้ยอยู่ไหน
โอ้ คนคน อืมเยอะเลยครับผม
โอ้น้ำท้องมันมัน
เต็มเลย
มันไม่สามมันนี่
นี่
โอ้โห แต่ที่ผมไง
คนให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนครับผม
ก็ใส่น้ำปลายัง
ชิมก่อน
ตากล้องจิ้ม
แต่ของชิม
อืม
เป็นไง
แซ่บแล้ว สุดยอด อืม โอเค
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งเนาะมามากินข้าวกับจารย์สุขครับผมลาบหมูก็ สับเสร็จเรียบร้อยเนาะ มีผักแอมเยอะแยะมากมายนะครับผมนี่พี่น้องไป ลงมือกันเลยนะครับผม จะได้กินรีบพักผ่อนเนาะ อืม ลาบหมูข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผม อืม ผักของเรา สำหรับใครไม่กินก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคนไม่กินเนาะ อืม ครับ
เอา
เกือบขาดยางนะ สร้างดาวขาดแล้ว หลายปีแล้วแต่ที่
อืม
น้อย เกือบ เกือบสร้างดาว คนตก เดี๋ยว เออ มันขาด สองปีแล้ว
ใครที่ท่านได้กินข้าวก็มากินข้าวแลงกับจารย์สุขเนาะ อืม สุดยอดเลยครับผม อืม
ที่เราไป โทรหาผมเลยผมจะได้กินเรียน
ชอบหลาย
มีอีกไปเลย คู่นี้ใส่ก็มี
โอเคครับผมคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว จารย์สุขก็จะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ